ต่อเลยนะคะ กราบเรียนเชิญนะคะกูรูนางงามของเรานะคะแม่หนุ่มของเรานั่นเองค่ะนะคะเจิญทำนะคะ Happy Birthday ด้วยนะคะคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณมาก
นะคะ
หน้าเป็นไรอะพี่
คือวันนี้มาร่วมนะคะงานประกาศรางวัลอยากให้แม่พูดถึงงานประกาศรางวัล
อ๋ อ
ก็งานนี้ก็ต้องถือว่าเป็นงานที่ใหญ่และใหญ่ยิ่งแห่งปีนะพี่เล็ก
ครับ
มาร่วมงานวันนี้
ซี่แล้วก็เป็นงานที่ใครจะพลาดไม่ได้เลยถ้าพลาดถือว่าตก
มาร่วมงานวันนี้
ตื่นเต้นมากครับ
รางวัล
ตื่นเต้นมากเพราะว่า
ดังนั้นวันนี้พี่หนุ่มต้องมาพร้อมกับ
เราสองคนมีชื่อผู้เข้าร่วมแบบเข้าชิงรับรางวัลด้วยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกตื่น
น้องเจ ซึ่งส่วนน้องเจจะ ให้ซีรีส์
มีผลงานโปรเจกต์อะไรบ้าง
เต้นมากๆ ก็รอลุ้นไปด้วยกันครับ
ตอนนี้ที่ผ่านมาก็จะมีละคร
ก็ วันวันนี้เหมือนมีชื่อเข้าชิงรางวัลคู่คอนเทนต์
แล้วก็ มีซีรีส์เรื่องเล่ากันด้วยของช่องเจ็ด
นะคะก็เรียกว่าทุกคนเลย
ก็ มาลุ้นไปพร้อมๆกับทุก
ได้เลย
ยอดนะคะ
คน
กราบขอบคุณมากๆค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
เมื่อกี้แบบแฟนคลับสิ่งที่แบบ
อีกรอบนะคะ
กำลังลงคอมาก
ดีใจครับเวลาได้เจอแบบพี่ๆน้องๆแฟนทุกครั้งก็รู้สึกดีใจครับ
น้องไข่มุกนะคะ สวัสดีค่ะ
เวลาเขาคอยมาเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
ไข่มุกปริญญาแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แก้ว
สวัสดีค่ะไข่มุกปริญญานะคะ เป็นนักแสดง
ก็ ต้อง ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่
Girl Love จากค่าย IDMT
คอย support แล้วก็สนับสนุนพวกเรา
นักแสดง Girl Love
โอ้
ในทุกผลงานเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยวพี่เก้างานเดี่ยว
นี่มาสาย Girl Love แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวเองเป็นงานคู่ทุกคนก็คือพร้อม support หมดเลยรู้สึกว่าเขา
เร็วๆนี้เราจะได้เห็นโปรเจกต์ Girl Love อะไรบ้างไข่มุก
ก็จะได้เห็นแน่นอนนะคะ
น่ารักมาก
ชินยังคะเวลาไปไหนก็จะมีแฟนคลับตาม
ในปีหน้าตอนนี้ก็กำลังอยู่ใน process กระบวนการที่กำลังจัดการ
มันเป็นเหมือนความรู้สึกดีใจแล้วก็ผูกพันมากกว่า
ใดๆอยู่ก็ รอติดตามชม
แสดงว่า
ทุกครั้งที่เจอแฟนคลับแล้วรู้สึกเหมือนแบบ
เราคู่
ไม่เจอเพื่อนนานแล้วก็แบบฮ่ายอะไร
อ่า มีแล้ว
เอาไปก่อนนะคะไปร่วมลุ้นกัน
อย่างเงี้ย
เออ
ว่า
หลังจากเรามีกระแสแบบคู่จิ้นของเราดังมากตอนนี้มีใครแบบแฟนๆถามไหมว่าแบบ
ปีนี้นะเราจะได้ดูโปรเจกต์ของไข่มุกอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ
จะเป็นคู่จริงได้หรือยังอะไรอย่างนี้
เชิญลูก
มีแต่พวกพี่นั่นแหละ
ลำดับต่อไปกันต่อเลยนะคะ
แต่พวกพี่เหรอ
มีแต่พวกพี่นั่นแหละ
ความ
แฟนๆ
ที่คอย
สดใสความ
ไม่แซวเลยเหรอ
ถาม
สดชื่นนะคะน้องแทนน้อง
แซวครับแซวแซวแซว
เจอแบบตรงๆแล้วแบบเป็นแฟนจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
กัปตันนั่นเองค่ะ ค่ะ คู่นี้นะคะก็มีโปรเจกต์หลากหลายโปรเจกต์เลย
ยังไม่เคยค่ะยังไม่เคยเจอ
ครับ
อ่ะคุณแทนให้เวลา10 ชั่วโมงค่ะพูดผลงานเลยคู่เรา
แล้วเราจะตอบว่ายังไงกับเรื่องนี้
ก็
ใช่ค่ะพูดผลงานน้องแทนว่านะ
อย่างที่เห็นแหละครับ อย่างที่เห็นแหละครับว่าอยู่ด้วยกันก็แบบว่าสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ายังดูแบบว่ายังมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
น้องกัปตันล่ะ
อย่างเป็นครับก็เป็นซีรีส์
อย่างเวลาอยู่ด้วยกันพอมันเกิด moment ขึ้นมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างแฟนคลับเขาฟินจิ้นไปแม้ละครจะจบไปแล้ว
เห็นว่าตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยเกมนาวา
ในส่วนนั้นมันก็ดีใจนะ แต่ในสำหรับผมเวลาผมแบบทำงานกับน้องแล้วมันดูมีความสุขมันแบบมันมี moment อะไรแบบนั้นมาผมก็รู้สึก happy อะเวลาแบบ
แต่ก็มี อะไร ถึงเร็วนี้เป็นยังไงบ้างกับผลการตอบรับเกมนาวา
เราทำงานได้ทำงานร่วมกับ
ก็ตื่นเต้นครับว่า production เพราะว่าก็มี
ใครสักคนแล้วมันแบบว่างานมันดูสนุกมันดูมีความสุขมันก็ทำให้แบบทุกอย่างมันแบบ
ที่เรา
เป็นไงคะ
ราบเรียบมีความสนุกอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกดีใจเนาะ
จิ้นขึ้นเนาะ
ดีครับก็มี
อย่างหลายคนก็บอกว่าเป็น moment ที่มันจริงๆเพราะว่าแม้
เรื่อง
ละครจะจบไปแล้วแต่ว่ามันก็ยังเกิดขึ้นเพราะก่อน
แต่ว่ามีซีรีส์
ครับ
หน้านี้หลายคนบอกว่าอ้าวจิ้นเฉพาะในละครหรือเปล่าแต่ว่าณวันนี้มันก็ยังมีความ
ฝากเรียกว่า
ครับผม
จิ้นกันอยู่
จิ้นชีวิตจริงด้วย
ลองมาร่วมงาน
ก็ขอบคุณแหละฮะแต่ไม่รู้ว่าทุกคนแบบว่าไปเห็นมุมไหนของเราบ้างเพราะว่าเราก็มีหลายมุมมากๆทั้งแบบว่าทำงานด้วยกันแล้วมีความสุขทำงานด้วยกันแล้วสนุกแล้วก็แบบว่า
ฝากน้องแทน
มีแบบว่า
กราบขอบพระคุณค่ะ
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันอะไรแบบเนี้ย
พี่รู้สึกไงหลายคนก็ยังจิ้นอย่างต่อเนื่อง
วัน ของเรานั่นเองนะคะเรียกว่าเป็นคู่ใหม่นะคะทางช่อง 7 HD นะคะเพียงนาวาค่ะอีกหนึ่ง
ก็ ดีใจค่ะดีใจที่เราทั้งสองคนได้เป็นความสุขของแฟนๆหลาย ๆคนอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าคู่ดีกว่าอีกสองสาวของเรานะคะซีรีส์เรื่องนี้ปังและดังมากๆค่ะ
บางคนมาเล่าให้ฟังว่า ต่ออายุป้ามากเลยลูกได้ดูคลิปพวกหนูอะไรอย่างเงี้ย
ใครได้ดูซีรีส์
เออใช่ใช่
พวกหนูสอง คนก็แบบ
Girl Love คนโปรดของฟรีนบ้างคะ
ดีใจค่ะแล้วก็ยินดีที่จะเป็นแบบความสุขให้แฟนๆต่อไปถ้าเขาเห็นเราแล้วเขามีความสุข
เพราะมาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะคนโปรดของฟรีนก็น่าจะเป็นคนไหน
เราก็มีความสุขไปเหมือนกัน
จริงๆเราสองคนกดดันไหมเวลาคนคาดหวังตรงนั้นจากเราอ่ะ
นะคะขออนุญาตแนะนำตัวค่ะน้องแตงกวา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ก็ถามผมก็ไม่นะเพราะว่ากลุ่มพี่ๆเขาก็แบบว่าแบบ ship กันแบบน่ารักอ่ะ
ขอเสียงแฟนคลับหน่อยค่ะ
ship กันแบบน่ารักบางคนก็แบบว่าแบบเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า
อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับที่เขาอยู่ที่นี่บ้างค่ะ
ค่อยขยับความสัมพันธ์กันอะไรยังไงก็บอกนะหรืออะไรเงี้ยบอกได้นะอะไรเงี้ยเราก็แบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆแล้วน่ารักแล้ว ครับ
พี่กดดันไหมลูก
หนูเหรอ คือด้วยความที่ว่าทั้งหนูแล้วก็พี่ก้าวก็คือเราเป็นธรรมชาติด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน
ฮะ
ไม่ต้องประดิษฐ์หรืออะไรเลยทุกครั้งในการทำงานก็คือแบบ
อยากจะถามคำเดียว ทำไมน้องเหนือถึงเลือกน้องแตงกวามาเป็นนักแสดงในสังกัดคะ
มาเจอกันชิลๆก็เลย รู้สึกว่า ไม่กดดันค่ะ แล้วเหมือนพี่ๆเขาก็แซวกันน่ารักสนุกอะไรอย่างเงี้ยเขาสนุกเราก็สนุก
น้องแตงกวาบ้างร่วมงานกับเป็นยังไงบ้าง
หรือว่าด้วยความที่เขาเข้าใจตัวตนของเราทั้งคู่ตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ
เรารู้สึกดีใจไหมที่เขาให้พื้นที่ความเป็นส่วนตัวเรา
พี่เหนือน่ารักมากๆเลย
รู้สึกดีใจนะมันรู้สึกว่าเราแบบว่า
ตัว ทุกอย่างเพียบพร้อมไปหมด
เราแบบ respect กันมากๆอะไร
ได้
ใช่ก็อะไรก็แบบว่าเป็น
ขึ้นเรือต่อนะ
อะไรที่เรียกว่าเป็นเรื่องที่น่ารักกันมากๆการแบบ
ขึ้นเรือต่อนะขอพายเรือต่อแล้วนะพวกคุณเนี่ย
ship กันอะไรก็อยู่ในแบบพอดีมันทำให้
ช่วยพายนะคะ
เราทั้งสองคนผมก็ไม่รู้สึก
ขอเสียงแฟน
อึดอัดด้วยเวลาแบบทำงานคู่กับน้องหรืออะไร
คลับคนโปรดของฟรีหน่อยค่ะ
ใช่ มันก็เลยทำให้หลายๆงานที่แบบว่า
กราบขอบพระคุณค่ะนี่น้องแตงกวา
เราได้ไปทำต่อๆมันดูแบบว่า
น่ารักจังเลย
มันดูมีความน่าสนุกแล้วก็ดู happy ทั้งคู่
ดีใจมากเลยนะคะ
แสดงว่าเราทั้งสองก็เข้าใจในกระแสที่เขาลุ้นกันใช่ไหม
เดี๋ยวน้องต้องฝากกับพี่ต่อ
อะไรนะคะ
กระแสที่เขาลุ้นกันจากคู่จิ้นเป็นคู่จริง
อ๋อ ค่ะก็
สวัสดีค่ะ
รับรู้ค่ะว่าแฟนๆแบบเชียร์อะไรอย่างเงี้ย เราก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติมากกว่า
ค่ะก็สวัสดีค่ะคุณนิโกะของไทย
เป็นไปตามจังหวะและเวลา
มีคนถามเยอะไหมคะมีคนถามเยอะไหมอะว่าเอ๊ะเราเป็นคู่จิ้น
สื่อ ดร วงศักดิ์ภาษาคงศรี ค่ะเป็นประธานองค์กรสนับสนุนงาน
เยอะเยอะครับ ผมไปออกรายการไหนก็ตามไป
จักรพรรดิและ
คำถามนี้ตามไปทุกที่เลย
ผู้บริหารค่ายเพลงไดมอนด์ดับเบิลสองและพีดี3จังหวัดค่ะนครราชสีมา
ครับ ผมก็ตอบว่า ก็มีความสุขดีฮะเวลาทำงาน
หนองคายและก็มุกดาหารค่ะสวัสดีค่ะลูกสาว
มันก็คือเรื่องจริง
เดี๋ยวที่เรา
สามคน
ต่อนะคะ
ถามเยอะมากค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
จะเป็น
ลูกสาวด้วย
ดูแล
พี่ในวงการ
นะคะขอบคุณค่ะ
สาวนะคะขอบพระคุณค่ะ
แม้แต่จะเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเหมือนแบบฝากถามกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียง
เพราะว่า
บอกว่าอะไรนะ
เราให้
มีใครมาบ้างฟิล์มใช่ไหมคะ มีกวินใช่ไหมคะ มีเซฟกับกลางใช่ไหมคะ
หนูว่าพี่เก้า
มีซีกับกรีนด้วย
เป็นสเปคของใครหลายๆคน
มีเซิร์ฟกับจาว่าด้วย นี่แหละค่ะทีม GMMTV
หิวจัง
หนึ่งในนั้นไปถึงยังไงนะคะ หนึ่งในนั้นมีเราไหมคะ หนึ่งในนั้นก็ต้องมีพีพีอยู่แล้ว อ๋อนี่คือสิ่งที่อยากได้ยินแต่ไม่มีนะ
น้องมีรัชนันท์ค่ะ
มันไม่ได้ยินสักทีแหละ
สวัสดีค่ะขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งนะคะ
ไม่จะได้เก้าหรอก
ถึงไหนแล้วนะ
เก้าหลอก
เก้าหรอกโอเคแล้ว
เก้าหลอกโอเค
เก้าหรอกโอเคแล้วพี่
อ๋อกินแล้วครับกินแล้ว
น้องมีพร้อมว่าน่ารักและพี่ที่สื่อด้านโน้นด้วยนะคะ
แล้วแบบก้าวมี moment ไหนไหมที่แบบแฟนๆแบบว่า request อยากให้เรา service ตลอดเลยไม่อยากให้หายไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีการพักด้านหน้าด้วยนะคะ
ก็คงเป็นการทำงานร่วมกันแหละครับแล้วก็โปรเจกต์แบบ โปรเจกต์อะไรแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือแบบว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ก็ได้
ขอต้อนรับค่ะ GMMTV นะคะน้องมีราชนันท์น้องกวินน้องเซฟน้องกลัง
ลงไลฟ์สไตล์ส่วนตัวแบบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ request ไหม
น้องซีน้องกีน้องเซิร์ฟน้องจาวา
เอออันนี้ก็แอบเห็นบ้างแบบว่าลองแกล้งๆชวนกันไปนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่บ้างครับ
นี่คือความอบอุ่นนะคะกับงานประกาศผลรางวัล
แล้วเราชอบชวนเขาไปที่ไหนบ้าง
อะไรนะครับ
ค่ะ Maya TV Award 2025
แล้วเราชอบชวนพีพีไปที่ไหนบ้าง
ไปทำงาน
มายามหาชนนะคะด้านใน
เออทำงาน
ก็หลังจากนี้ก็จะมีหนังใช่ไหม
งานของเราค่ะก็บอกว่าประตูเราจะเปิดให้แฟนคลับเข้า
งาน
อะไรนะ
ช่วงเวลา 17 นาฬิกานะคะหรือ 5 โมงนั่นเองค่ะแล้วงานในฮอลล์เราจะเริ่มนะคะช่วงเวลา 17 นาฬิกาเช่นกันค่ะ
มีหนัง เดี๋ยวต้องรอลุ้นครับ ต้องรอลุ้นครับ
หมายถึงว่าต้องรอลุ้นใช่ไหมลูก
ต้องรอลุ้นครับต้องรอลุ้น
แล้วเราได้คุยกับโปรเจกต์ไปบ้างหรือยังครับ
จริงๆก็มีคุยบ้างล่าสุดก็มีแบบว่า ผลิตภัณฑ์แบบคู่กัน
แต่ตอนนี้ก็ยัง
เราคู่กันใช่ปะใช่
เป็นเจ้าของเดียวกัน
บอกแล้ว อ่าใช่ครับ
แต่ว่าเป็นคนละผลิตภัณฑ์
แต่พี่เก้าหรอ
โอเคขอบคุณนะ
ขอบคุณมากนะพี่
เดี๋ยวอินเสิร์ตกันแล้วนะครับ
เรียกชื่อได้นะคะเรื่องใครชอบใครเรียกชื่อได้นะคะ
แม่จ้างลมหน่อย